สวัสดีครับ โตเพนเองครับ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งที่อยู่ใต้ท้องเรือ แต่สำคัญไม่แพ้หัวเรือเลย นั่นคือ Ballast Tank Ballast Tank คือถังเก็บน้ำที่ใช้ถ่วงน้ำหนักให้เรือทรงตัว โดยเฉพาะเวลาบรรทุกของไม่เต็ม หรือเดินทางในคลื่นแรงๆ แต่รู้ไหมครับ ภายในถังนั้นเต็มไปด้วยน้ำทะเล ซึ่งคือตัวกัดกร่อนชั้นดีของเหล็ก ถ้าไม่มีการปกป้องที่ดี สนิมจะกัดกร่อนจนถังพังได้ในไม่กี่ปี และนั่นแหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมต้องใช้สีเคลือบคุณภาพสูง อย่าง Chugoku Coal Tar Epoxy 99 สีตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทน ทนน้ำทะเลและสารเคมีได้ยอดเยี่ยม ฟิล์มสีหนาแน่นไม่ดูดซึมน้ำ ยึดเกาะแน่นกับพื้นผิวเหล็ก และที่สำคัญใช้งานง่าย แค่เตรียมพื้นผิวให้สะอาด แล้วพ่นหรือทา สองถึงสาม ชั้น ก็พร้อมใช้งานเลย จะใช้ในถังบาลลาสต์ ถังน้ำจืด หรือส่วนโครงสร้างเรือที่ต้องการความทนทาน Coal Tar เก้าสิบเก้า ก็เอาอยู่ทุกสภาพการใช้งานแน่นอน และถ้าอยากได้สีแท้จากชูโกกุ ของดีมีคุณภาพ มาหาเราได้ที่โตเพน เรามีทั้งสินค้าครบทุกระบบ อีพ็อกซี่ ซิงค์ ซิลิโคน โคลทาร์ พร้อมให้คำปรึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญเรื่องสีอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ โตเพนไม่ได้แค่ขายสี แต่เราให้ความเข้าใจเรื่องสีที่ใช่สำหรับงานของคุณ Chugoku Coal Tar เก้าสิบเก้า ปกป้องใต้ท้องเรือให้แข็งแรงทุกการเดินทาง